ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณเจอกาแฟ ขอบคุณ
โอ้โอ้ น้ำตาลใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสามคุณชอบสาม มีเสื้อแขวนอยู่ทางโน้นคุณน่าจะใส่ได้
เรามาที่นี่กันกี่ครั้งแล้ว มากี่ครั้งแล้ว กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ที่ไหน
ได้โอเค
อืม คุณขับมันได้ใช่ไหม
ไม่เออได้ผมเอาเครื่องขึ้นได้แล้วก็เอาลงได้เพราะงั้น
แล้วเราจะอยู่นี่ทำอะไรอ่ะ คุณทำเสียเวลา
ริต้าถ้าคุณสตาร์ทฮอลำนั้นคุณตาย คุณมาไกลสุดแค่นี้ ไม่ว่าผมทำยังไง คุณก็มาได้ไกลสุดแค่นี้ มีมิมิกฝังตัวห่างไปยี่สิบหลา มันจู่โจมเมื่อคุณสตาร์ทเครื่อง
หยิบอาวุธและขึ้นเฮลิคอปเตอร์เคส
มีพวกมันอีกที่ไร่ด้านหลัง เรารอดไปได้แค่คนเดียว
ขึ้นหอ
อย่างเดียวที่เรายังไม่ได้ลองคือคุณเดินหนีกลับไปที่บ้านไร่มีห้องใต้ดินอาหารคุณอยู่ที่นั่นรอผมกลับไปคุณจะปลอดภัย
ฉันเป็นทหาร ฉันอาสาแล้ว ฉันไม่ทิ้งหน้าที่
คุณตายที่นี่ ตรงนี้ ผม ผมช่วยคุณไม่ได้ แล้วถ้าผมได้ไปต่อและฆ่าโอเมก้าคุณก็ตาย อย่าถาวร
ฉันเป็นอะไรมันจะสำคัญตรงไหน
ถ้าได้ ผมก็ไม่อยากรู้จักคุณ แต่รู้จักแล้ว
ชื่อกลางของฉัน คือโรส